อันนี้ก็คือปลากูดการ์ดที่เราได้มานะคะ ชื่อคูดคาร์ดนะคะ เขาเรียกคูดคาร์ดนะคะ แต่ทางนี้ภาษาใต้ออกเป็นกูดการ์ดนะคะ นี่ค่ะ ปลาชื่อแปลกๆ เดี๋ยวเราจะมา ทำปลากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคิดกันค่ะ ว่าจะมาทำเป็นเมนูอะไรดีนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือปลาที่เราได้มานะคะ เรียกว่าปลาคูดคาร์ดนะคะแม่มี่ก็จะขอดเกล็ดนะคะ แล้วก็ทำเอาไว้ก่อนนะคะ เรายังไม่รู้ค่ะว่าเราจะทำเป็นเมนูอะไรอร่อยๆดีนะคะ แต่ด้วยผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งน้ำพริกแกงขึ้นมาก็คิดเอาไว้ว่าหัวปลานี่แกงส้มคงจะอร่อยนะคะ เนื้อดูแล้วแบบน่าจะมันพอสมควรนะคะ นี่นะคะ เนื้อปลาคูดคาร์ดนะคะ ปลาคูดคาร์ดแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ฝีมือน้องออสนะคะ กระพงแดงค่ะ กระพงแดงนี่ โอ้โห เดี๋ยวขอคิดเมนูก่อนนะคะทำปลาก่อนละกันนะคะ ส่วนแม่มี่เหรอคะ <laughs> ไม่อยากจะอวดเลยค่ะ ปะการังนะคะ กินไม่ได้แต่เท นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ พอดีกับเขียงเลย แล้วก็เต็มอ่างพอดี เกล็ดเขาก็ใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย ขอดเกล็ดไอ้ยา เกล็ดขอดไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเกล็ดเขาใหญ่มากเลยค่ะ ดูนะคะ จังหวะการขอดเกล็ดยากมากค่ะ เราต้องขอดเป็นแนวนะคะ เราจะขอดเป็นแนวให้มันเป็นแถวไปนะคะ อย่าไปขอดตรงๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ การขอดเกล็ดปลาก็ต้องขอดเป็นแถวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นแถวแนวตรงค่ะ มันจะได้ออกง่ายนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราขอดเป็นแนวแบบนี้นะคะ หนังปลาจะล้างนะคะ นี่นะคะ สังเกตนะคะ การขอดเกล็ดปลานะคะ ขอดเป็นแถวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ จะง่ายนะคะ การขอดเกล็ดปลาก็ระวังตรงที่ครีบมันด้วยนะคะ หัวปลาแกงส้มอย่างแจ่มเลยค่ะเนี่ย ขอล้างนิดนึงนะคะ การที่เราโดนเกล็ดปลานี่ให้รีบล้างนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวหูดถามหาแน่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเกล็ดปลาของเขานะคะเนี่ย เนื้อต้องมันอร่อยแน่นอน แกงส้มแจ่ม เดี๋ยวแม่มี่จะใช้วิธีไหนในการเอาไส้ออก ขอดูก่อน ปลาทะเลส่วนมากเขาก็จะใช้ช้อนจก แต่แม่มี่จะ ผ่าท้องเลยนะคะ ตัวนี้เรารู้แล้วว่าเราจะทำเมนูอะไร โอ้โห มีไข่ด้วยนะคะ เราจะแกงส้มแล้วก็ แบ่งมาทำ ทอดด้วยนะคะ มีไข่ปลาด้วยค่ะ นี่ค่ะ อย่างแจ่มเลยนะคะ แป๊บ ล้วงแบบไม่กลัวดีแตกกันเลยนะคะเนี่ย ดีอยู่นี่ค่ะดีอยู่นี่ดีปลาอยู่ตรงนี้นะคะเกือบไปแล้วนะคะ อันนี้ไข่ปลานะคะเก็บก่อน ตับปลาดีปลา เอ๊ะ ไม่ได้ไม่ใช่หรอกนะจ๊ะ ไส้ปลาเอาไหมไม่เอานะคะ ไม่มีไม่กิน ไม่มีจะเอาแค่ไข่ปลาอย่างเดียวนะคะ อันนี้เราจะเอาไปดักหนูค่ะบ้านแม่มี่มีเลี้ยงหนูไว้ด้วยนะคะแม่มี่จะเอาไว้ดักหนูนะคะ มันรู้กันไปเลย อันนี้กระเพาะนะคะ เขาทำปลาเขาทำกันตรงที่เหงือกปลาที่คอปลาแม่มี่ดันมา เจาะเอาตรงที่ช่องท้องนะคะ <laughs> ง่ายๆเดี๋ยวนะคะ
หนูมันเรียนอยู่นี่มันบ่เข้าให้อะกะ
แม่มี่ชอบเนื้อปลาทะเลอยู่อย่างนึงคือเนื้อปลาทะเลไม่มีกลิ่นสาบโคลนนะคะ นี่ค่ะ ปลาคุดคาร์ดเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำปลากระพงแดงกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้โหอย่างแจ่มเลยนะคะกระพงแดงนะคะ กิโลนึงก็อยู่ราวๆ200กว่า230 230 200เท่าไหร่เนี่ย20อะไรประมาณเนี้ยราวๆเนี้ยค่ะ เห็นที่เขารับซื้อกันบนสะพานนะคะ แต่เป็นปลาที่ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าจำไม่ผิด ปลาคุดคาดไม่รู้ราคาค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นและเพิ่งเคยรู้จักด้วยนะคะ แต่กระพงแดงนี่วันนั้น มีเพื่อนเขาตกได้มานะคะที่เพื่อนที่ไปตกปลากันนะคะเขาก็คุยให้ฟังบอกว่าเขาขายกันอยู่ที่220 230อะไรอย่างเงี้ยคนรู้จักกันนะคะ ปลาตกสดๆแล้วเขาก็ไปส่งเลยนะคะถ้าได้มาอะไรเงี้ย ปลากระพงทำอะไรก็อร่อยนะคะ ยากนิดนึงก็ตรงที่เอาเงี้ยงปลาออกนี่แหละค่ะ อ้ายกระเด็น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  ระวังด้วยนะคะ เงี้ยงปลาก็คมนะคะ โอ้โห มีปลาอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในท้องนะคะ ปลาตัวนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ7 ขีดได้นะคะ แม่มี่จะบ้างเลยนะคะ แม่มี่จะบ้างปลาเลยนะคะ เพราะว่า แม่มี่รู้แล้วว่าแม่มี่จะทำเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ แม่มี่บ้างไว้เลย เช็คความชัวร์ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ การทำปลาของแม่มี่นะคะ เหลือปลาเล็กปลาน้อยนะคะ อันนี้ เราจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นปลาทูสำหรับตกปลานะคะ เราก็จะเก็บใส่กล่องเอาไว้ก่อน หลังเขียว หลังเขียวนี่ถอดเกล็ดนะคะ ถอดเกล็ด ตัดหัวนะคะ ง่ายๆ ตากแดด ทำแดดเดียวนะคะ นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดเก็บก่อนนะคะ ฝนก็มา น้ำก็แดง ใช้ได้เลย นะคะ คนมาเร็ว โอเค เราจะจัดการกับปลากุ้งก้าบก่อนนะคะปลากระพงของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนู นี่เอาใส่ไว้ในนี้ก่อน ส่วนไอ้ปลากุ้งก้าบนี่แหละ จริงๆเราต้องไปทำที่พื้นนะคะเนี่ย แล้วมายืนทำอะไรกันตรงนี้เนาะ นะคะ นั่นแน่ฝนมาเร็ว ปลาก็ตัวใหญ่นะคะ ขออภัยค่ะเพื่อนค่ะ อาจจะตกใจเสียงนะคะ ที่จริงมันก็ไม่เหมาะนะคะ ที่จะมานั่งทำกับซิงค์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหัวเราไปผ่าทีหลังนะคะ ฝนก็มาค่ะ ฝนไล่ตูดค่ะ ฝนไล่ตูด วันนี้ทำปลาไม่สวยนะคะ ต้องขออภัยด้วย หางตัดทิ้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ปลาเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ วันนี้ทำปลาไม่สวยจริงๆเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็จะเข้าไปทำกับข้าวก่อนเลยนะคะ ค่ำแล้วนะคะ ฝนก็มาฟ้าก็มืดนะคะ ทำปลาเสร็จแล้ว
เนี่ย